ที่ไปหรือว่าเหตุผลนะคะของการที่ริเริ่มทำ e-ticket ค่ะคุณผู้ชมอยากจะชวนมาดูกันว่าเหตุผลส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะอะไรคือก่อนหน้านี้การนำไปสู่การขายตั๋วเข้าอุทยานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นการลดโอกาสของการเกิดการทุจริตค่าเข้าอุทยานนะคะรวมไปถึงการจัดเก็บข้อมูลของนักท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็นำร่องไปใน 6 อุทยานทั่วประเทศล่าสุดมีกรณีของอุทยานแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังที่น่าจะตอกย้ำความสำคัญของระบบ e-ticket ค่ะ ทีมชุดพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เกาะกระดานค่ะในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังโดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนำทีมไปนะคะ คือหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจแล้วก็ไปสุ่มตรวจบริเวณหน้าถ้ำมรกต สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังเลยนะคะหลายคนรู้จักแน่นอนแล้วก็บอกว่าการตัดสินใจเข้าไปสุ่มตรวจครั้งนี้เป็นเพราะได้รับข้อร้องเรียนมานานว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมไม่เก็บค่าเข้าถ้ำมรกต คือมีรายงานการจัดเก็บค่าธรรมเนียมของอุทยานหาดเจ้าไหมนะคะซึ่งมีพื้นที่จัดเก็บอยู่หลายจุดแต่ปรากฏว่ารายได้มันสวนทางกันนะคะรายได้ต่อวันเนี่ยต่ำมากๆแค่หลักหมื่นบาทต่อวันยกตัวอย่างอย่างเช่นวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอุทยานหาดเจ้าไหมรายงานค่าธรรมเนียมจัดเก็บได้แค่หมื่นกว่าบาท
ครับ
ที่บริเวณหาดเจ้าไหมเนี่ยมีชาวต่างชาติ1คนรถยนต์9คัน
อืม
คนไทยอีก18คนเกาะกระดานเนี่ยมีชาวต่างชาติ35คนคนไทย4คนเรือยนต์3ลำเรือเล็ก3ลำหาดปากเมง มีคนไทย14คนชาวต่างชาติ5คนมีเรือใหญ่อีกลำหนึ่งรวมยอดที่เก็บเงินได้ 10,070 บาทยอดนี้บอกว่าต่ำนะคะเพราะว่าถ้าเทียบกับอุทยานแห่งชาติอื่นๆใกล้เคียงกันเนี่ยเขาเก็บได้หลักแสนบาทต่อวันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวภายในเขตอุทยานหาดเจ้าไหมมันมีหลายจุดแล้วก็รวมถึงถ้ำมรกตที่เราบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะพุ่งเป้าไปเดินทางไปลงเรือฝั่งจังหวัดตรังแล้วก็เดินทางมาจากทางเรือจากจังหวัดใกล้เคียงก็มีนะคะกระบี่พังงาภูเก็ตสตูลก็จะมาที่ถ้ำมรกตด้วย วันที่ไปสุ่มตรวจสอบก็ยังเจอเรือหางยาวเข้ามาครั้งละ 5-6 ลำนักท่องเที่ยวต่างชาติประเมินแล้วรวมๆนะคะไม่ต่ำกว่า 400-500 คนค่ะ
จากเข้าโรงเรียน เราไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะแค่นี้นะเราส่งคนมาดูก่อน เราส่งคนมาเป็นเดือนแล้วนะครับจุดเนี้ย ก่อนที่จะมีการ ดำเนินการต่างๆเนี่ยเราส่งคนมาหลายๆระยะก็ดูแล้วว่ามันมีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่รายได้เนี่ยซึ่งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกาเนี่ย รายได้เนี่ยแจ้งมาแค่10,000 เดียว อย่างเงี้ย เราถามว่าวันที่ 21 พฤศจิกาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน
คือทางคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า ผู้ประกอบการอาจจะมีการจ่ายเงินตรงกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า โดยที่ไม่ได้ซื้อตั๋วเป็นใบเข้าชมอุทยานนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดเก็บเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า การที่ไม่ผ่านการซื้อตั๋วเข้ามาข้อสังเกตพวกนี้นะคะ ก็ให้ทางอุทยานเนี่ยทำรายงานมาชี้แจงรายละเอียดให้ด้วยนะคะ
ครับก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ แล้วก็มีการชี้แจงออกมาอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ